ฮัลโหลทุกคน เรื่องมันมีอยู่ว่ามีคุณป้ากับคุณลุงนะคะ เขาไม่ได้ทำงานค้าขายแล้ว เขาก็เลยอยากจะขายตึกแถวหลังนี้ค่ะ พิกัดอยู่แถวตลาดบางบัวทองค้าขายได้ ตัวตึกนะคะจะมีทั้งหมด 4 ชั้นครึ่งไม่รวมดาดฟ้า เนื้อที่ทั้งหมด 12 ตารางวา 192 ตารางเมตร คุณป้าเขากั้นห้องนอนเอาไว้แล้วนะคะ 4 ห้องนอน มีแอร์ทั้งหมด 3 ตัวค่ะ 3 ห้องน้ำ ที่เป็นห้องนอนชั้น 2 ที่มีแอร์ด้วยค่ะ นี่เป็นชั้น 3 ค่ะ มีห้องนอน 2 ห้องนอนนะคะ ชั้นนี้จะไม่มีห้องน้ำ เป็นห้องนอนเล็กกับห้องนอนใหญ่ค่ะ มีแอร์แล้วทั้ง2ห้องเลย นี่นะคะ เป็นห้องนอนเล็ก อยู่ด้านหลังค่ะ ส่วนนี้ห้องนอนใหญ่ค่ะทุกคน ตกแต่งเรียบร้อยนะคะ ปิดแอร์แล้วด้วย ถัดไปจะเป็นชั้น 4 ตัวนี้เป็นชั้นสุดท้ายก่อนที่จะถึงดาดฟ้าค่ะ ข้างหลังจะมีกั้นเป็นโซนห้องน้ำ แล้วก็มีบันไดขึ้นดาดฟ้าอยู่ข้างหลังค่ะ ถ้าใครอยากจะปีนขึ้นไปนอนชิวๆข้างบนก็ปีนขึ้นไปได้นะคะ และจุดที่ทำให้ที่นี่พิเศษมากกว่าที่อื่นๆเลยก็คือบรรยากาศวิวสไตล์จีนโบราณที่นอกระเบียงค่ะ สำหรับคนที่สนใจอยากจะซื้อตึกห้องนี้โทรเข้ามาที่เบอร์หน้าโปรไฟล์นะคะ